ตอนนี้นะครับมีสาวมาแซวนะครับ ออนเซ็นกันมานะครับ
โชว์ความยิ่งใหญ่
โอ้ย
ใครยิ่ง
ตอนนี้เป็นเวลา ตี 4 ตี 5นะคะ ทุกคนยังไม่ตื่น แต่วิวในห้องเรานี่
เด็กแปรงฟันก่อนเอาเร็วๆแปรงฟันโชว์ก่อน สวัสดีครับเช้านี้นะครับเราตื่นกันแล้วนะเราตื่นกันแล้วตอนนี้เราแต่งตัวกันเสร็จแล้วของวันนี้นะครับ เรามา สวนอะไรสักอย่างนึงเลย <laughs> มาดูดอกไม้เหมือนมาสวนนงนุชนะ
ในคำนับถ้าเขาจ่อยเราเราต้องทำอะไร
ทำนะ
เออ
ไปลงไป
อันนี้ จริงๆแล้วจะบอกให้ว่าต่างชาติเขาตื่นเต้นดอกดาวเรืองบ้านเรา ซาหมุนเร็ว ซาตาซาหมุนเร็วเขาหมุนกันหมดแล้ว ปล่อยไปเลย เป็นไงสนุกไหม
คือตอนว่าเกี๊ยวพาชิม
ไม่เขาบอกว่าเดินไปตรงนู้นจะมีน้ำตกแต่เราไม่ไป
ทำไมนะ
ติมต้องโดนต้องโดนต้องโดนอร่อยอร่อย
はい、はい、メロンで。
เมลอนเหรอ
เมลอน
会計250円ですね。
Yeah. โอเคจ่ายตังค์เดไหนอะตังค์อยู่ที่ซ่า
ซ่าไม่กินติม
อุ้ยน่ากินมาก ใช่ ใช่ เขาบอกว่าให้
ช้อนเนี่ยช้อนให้ลูกอันนึงเดี๋ยวหยิบช้อนให้ซ่าอันนึง
นี่ค่ะ
ช้อนให้ลูกอันนึงเดี๋ยวหยิบช้อนให้ซ่าอันนึง
เพื่ออะไรเวอร์ว่ะ ไหนชิมดิเวอร์ว่ะ
เธอต่ำให้ซ่าหน่อย
ตัวเต้เห็นแต่คนตัวเต้บ้าน
เฮลบูบอย มีน้ำอันนี้เขาบอกว่าต้องลอง มันเป็นอะไรเดี๋ยวลองดูอ่ะ เดี๋ยวมาช่วยกันดูนะครับ กดลงไป
เนี่ยต้องเอาออกมาก่อน
โอเคมาแล้วกดลงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าอยากได้ตัวนี้
อุ้ย
ลงไปแล้วเรามาลองแกะ
แค่นี้เหรอเกียว
ใช่แค่นั้นแหละ
แค่นี้เลย
มันคือน้ำอะไรสักอย่าง
กินแล้วมันก็งงๆเล็กๆ
คือเราแค่ตื่นเต้นตรงที่มัน ป๊อกป๊อกลงไปแค่นั้น
แค่นั้น
แค่นั้นเลย
โอเค จบคลิปนี้ <laughs> เพียงเท่านี้
อันนี้ชอบ
พิซซ่าคืออะไรคะ
อันนี้มันเป็น
ไหน
ของเล่น
ให้กล้องดูหน่อย
รสชาติมันยังไง
นี่คือตัวนี่ชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้
อ๋ออันนี้ตัวลาไอ้ นี่มันฆ่าไอ้นี่
มันค่าอะไร
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เคียวจูโร่
เคียวจูโร่
ค่ะซึ่งป้ายนี้จะถูกเขียนไว้โดยอาจารย์หรือว่าเกจิโอเคนะคะ
โอเตไกซิมาไอ้ยา
いただきます
ค่ะเสร็จแล้วก็เก็บทานได้เลยนะคะ
นี่นะครับทุกคนเขาให้เรากินก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเล่นเราต่อ
ขอบคุณที่ทำให้เราอ้วน
นี่เก็บไว้ เก็บไว้
เอาละครับ เขาให้เราชิมก่อนแล้วเดี๋ยวเราชงชานะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะบอกว่า อยากได้ไหม อยากกินอะไรอยากเอากลับบ้านไหม ตามสไตล์นะครับเพราะเราไปทัวร์บ่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็พอตอนลงเขาก็จะมีให้เราซื้อจากเต็มไปหมด รู้จักภูเขาวงกตไหมเดี๋ยวพาไป
จะบอกอะไรให้นะจะเอาอันนี้
กินก่อนกินก่อน
ถ้าไม่ได้กิน
กินดิกินอันนี้กินของป้า
ไม่เอา
เอาได้
ไม่เอา
พิซซ่าเก็บไปเต็มเลยครับดูอ่ะพิซซ่าเก็บไปทำไมหรอ
เก็บไปให้ยาย
ดูยายดูไว้นะ
เพราะทำไมต้องเก็บไม่ซื้อใหม่ให้ยายอ่ะ
ทำไม
ไม่อยากเปื่อน
โอ้โหมันโคตรได้ฟิล
โอ๊ยปวดมือ
ขึ้นลงขึ้นลงเหรอลูก
เร็ว
น่ากินมาก น่าโคตรไข่มา
เหมือนโจรต่อเนื่อง เร็วแข่งคุณยายเลย
เฮ้ยฟองมา
ทุกคนจะต้องซื้อ ให้แรงที่สุดโอเคไหมคะ
ซื้อให้แรงที่สุด ซื้อแรงๆ ซื้อแรง
ของเหี้ยเลย
พอคุณยาย
จืดอ่ะ
ผม
เป็นไงรสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง เฮียรสชาติเป็นไง
อุ้ยฟันเขียวเลย
ชาเนี่ยชามันจะมีรอยชาเขียว
ฟันเขียวเลย
ให้เราทำความสะอาดโดยใช้
โอ้โหอันนี้ดังมาก
ไปเก็บที่เดิมได้เลยเดิมได้เลยค่ะ
โอ้โหอันนี้ของจริงเว้ยอันนี้เรียนจบหลักสูตร เราเสร็จแล้วทำชงชานะเดี๋ยวเราไป ดูของที่เขาขายกันนะครับ เป็น เทคนิคในการขายของเขา นี่นะครับนวัตกรรมใหม่นะครับทาแล้วผมดำเลยเดี๋ยวคอยดูทำไมนี่
มัน
ไม่มันไม่ติดเลย
ไม่
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่กิน อาหารตอนกลางวันนะมื้อกลางวันนะครับ แวะทานอาหารกลางวัน หัวหลิมเลยฝนตก ทริปนี้ฝนตก นี่ครับกำลังช้อปปิ้งกันอยู่ นะ
เจอพวกอนิเมะอีกแล้ว
นี่คือวันที่2ของเรานะมื้อกลางวันนะ ก็ เราโดนดักทุกร้านนะครับมีทุกร้านที่เราเข้านะครับก็จะมีของฝากทุกร้านนะ ตอนนี้เราสะสมเสื้ออยู่นะครับ เราซื้อเสื้อเกือบทุกร้านเลย ไหนดูซิผ้าดีเปล่าดูผ้าอย่างเดียว ผ้าไม่ได้ ผ้าไม่ได้ไปมื้อกลางวันเรามีอะไรครับวันนี้
ออกทำไม วันนี้เรามาเซตนี้เลยค่ะ
ชื่ออะไรนา
นาเบะ
เบะเปิดดู
เปิดแล้วมันจะหน้าเบเบ้หน่อย เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม
ฟัน เห็นแล้วเห็น
เห็นไหม ก็จะมีปลานี่ด้วย อันนี้เครื่องเคียง แล้วก็นี่ก็คืออะไรนะโอ โงอะไรนะ ข้าวคู่อะไรนะเกี๊ยวงอพัง
โงหัง โงหังโงหัง โกหังโกหัง สวยมากอ่ะสวยตาแตกเลยอ่ะนี่ครับเด็กๆกำลังจะขึ้นรถบัสไปต่อนะเราจะ เข้าเมืองโตเกียวแล้วเจอกันครับที่โตเกียว จุดพักรถนะครับ น่ากินทั้งนั้นเลย เราหาซื้อของก่อนอันนี้เราอยู่ใน จุดพักรถนะ
จุดพักรถ ที่เราเคยดูแต่แบบว่าที่จุดพักรถแล้วก็ว่าตรงนี้อะไรอร่อยอร่อยเคยดูกันไหม
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์ประมาณนั้น
นี่ โอ้
เอาอะไรอ่ะเกี๊ยว เท่าไหร่กับเท่าไหร่
ซ่าอะไรหรอ
230กับ180
เอาไปรวมจ่ายเร็ว
เอาไปเดิน
ตั้งเหรียญเอายกเหรียญไป
อ๋อไม่พอลูกเดี๋ยวป้าจ่ายนี่ดีกว่า800เนี่ยเดี๋ยวไม่น่าได้นะใช่ป่ะ
อันนี้เลยค่ะกับซา
นี่นะครับ ของโปรดไอ้ต้นเลยเนี่ยอันนี้ อะไรลูก
ไป18บวก
โอ้ my god แตน อันนั้นเป็นหนังการ์ตูนโอ้ my god 18บวกนะครับโอ้ <laughs> 18บวก
ช่วงนี้เด็กห้ามดูข้ามไปเลยนะคะ
ปิง
ตอนนี้นะครับเราถึงแล้วห้างในโตเกียวนะครับ มีนี่เลยกันดั้มเอ้ยตัวใหม่ว่ะเกียว
ตัวใหม่
รอบที่แล้วเรามาเราไม่ใช่ตัวนี้ลูก
หรอ
ตอนรอบที่แล้วไม่ใช่ตัวนี้ เรามาถึงแล้ว Diver City โตเกียวไป ใช่ไหมซ่า
เรามาดูอะไรคะ
ซ่าเดิน เกียวเราได้ของชำร่วยแล้ว เกียวเดินไปเอามาอีกเกียวบอกยังไม่ได้
ของฟรีของฟรี
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในศูนย์อาหารของห้างนะครับ โอ้โหโอ้ซ่าไปไหน โอ้โห นี่อะไรซ่า
ได้ไหม
ของ
หนูเลย
โอ้โห
มือไม่เหมือนมือไม่เหมือนนิ้วโป้ง
แต่หน้าไม่เหมือนนะหน้าเขาเรียวนะลูกนะ
นิ้วโป้ง
ใจร้ายอะป้า
นี่นะครับโอ้ซาชอบเป็นสาวญี่ปุ่น ไม่ดูกระจกใหญ่
และเราก็ต้องมารอป๊าที่ร้านรองเท้าเหมือนเดิม
มองไม่
ไนกี้ด้วย
ป๊าช้อปปิ้ง ช็อปเยอะกว่าแม่อีก
ใช่ป้าก็ว่าแม่ว่าชอบเยอะแต่
ใช่ไหม
แล้วว่า
เป็นไงพี่เกียวใส่ได้ไหม
ใส่ได้สวยด้วย
ตอนนี้นะครับเราอยู่สถานีรถไฟเราเดินมากินข้าวกัน อาหารหลังหน่อยแล้ว ตอนนี้สถานีรถไฟนะครับ ไปครับ เราต้องขึ้นรถไฟไปเหรอ เราผ่านสถานีรถไฟเฉยๆ ก็ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะเพราะว่าจริงๆอ่ะคนไทยเนี่ยไม่มีเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่า เนี่ยคนญี่ปุ่นเราเป็นคนไทยกลุ่มแรกนะแต่ว่า เขาก็ ยังใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่ายอยู่เหมือนเดิมนะ เราพอได้ไหมเหมือน ญี่ปุ่นนะ เราเหมือนญี่ปุ่น เล่นหนังเอกไหม เขาปิดหมดแล้วมั้งเนี่ยเงียบเชียว
ร้านราเมงนะฮะ เดินวนไปแล้วถ้าไหนชอบนะฮะชอบทานอะไรก็แวะร้านนั้นได้เลยขากลับเห็นไหมฮะ JR Station ทะลุได้เลยตัวนี้ไม่ปิดเปิด24ตลอดเวลา เดินทะลุไปก็เห็นป้ายโรงแรมแล้วใช่ไหมฮะโรงแรมเราอยู่ฝั่งข้างหลัง JR ฝั่งนู้น นะครับแล้วเดินวนกินหากินตรงนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นราเมงตรงนู้นก็มีนะท่านราเมงตรงนู้นมี
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในร้านอาหารที่แบบเขาบอกว่านี่ครับดูของกินน่ากินมากเลยคนญี่ปุ่นที่นี่เขานิยมครับมีบุฟเฟ่ นะเป็นบุฟเฟ่หัวละ1,000 เยนนะครับใครมาแถวนี้มากินได้เลยอยู่ในนี่เลยหน้า station JR Station เลยนะ นี่ใกล้นิดเดียวเลย นาริตะนะครับผมอยู่ที่นาริตะโอเคปะเราเดินไปดูร้านอื่นเขาบอกว่าร้านนี้น่ากินเราไปดูร้านอื่นเราไม่กิน
อ้าว